ตอนที่ เก้าสิบห้า ผลลัพธ์ ไร่วิชาเทพเซียนธรรมดาใช้พลังเนียนเป็นปากกา พลังหยวนเป็นหมึกสร้างโครงร่างอักขระเซียนกลางอากาศ พลังหยวนเคลื่อนไหวในอักขระเซียนแต่ละวิถีแล้วปะทุพลังที่สอดคล้องกัน แต่วิชาเทพเซียนเพิ่มพูนความแข็งแกร่งไม่เหมือนกันการไร่วิชาเทพเซียนประเภทเพิ่มพูนความแข็งแกร่ง ใช้พลังเนียนเป็นปากกา ใช้พลังหยวนเป็นหมึกด้วยเช่นกันแต่ไม่ได้สร้างโครงร่างอักขระเซียนกลางอากาศจะต้องเขียนอักขระเซียนบนร่างของตัวเอง
หากทำให้วิชาเทพเซียนสมบูรณ์ จะต้องรู้ส่วนที่ผิดพลาดของวิชาเทพเซียนบทนี้
เย่เหวยมองร่างคนที่ปรากฏขึ้นในหัวของเขาอย่างกระทันหันมองอัครเซียนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีที่ส่องแสงแวววาวสีฟ้าประกายเขียวซึ่งห่อหุ้มทั่วร่างกายของเงาคน เขาเข้าสู่ห้วงแห่งความคิดเบื้องหน้าของหยกขนาดใหญ่ ในห้องโถงขนาดมโหฬารจอมยุทธหลายร้อยคน ต่างนั่งบนเบาะสีฟ้าประกายเขียวแต่ละคนต่างตั้งใจเรียนรู้ทำความเข้าใจอัครเซียนจนเวลาผ่านไปถึงสามวัน วิงวิงวิง เสาหินขนาดใหญ่สามสิบหกต้นปรากฏเสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียว ทั้งสามสิบหกลำแสงทั้งหมดส่องไปยังเบื้องหน้าของหยกขนาดใหญ่ แล้วร่างของผู้หยวนปรากฏเบื้องหน้าของทุกคนอีกครั้ง
ครบกำหนดแล้ว
ผู้หยวนมองทุกคนที่อยู่ด้านล่างน้ำเสียงที่แหบแห้งเล็กน้อยดังเข้าหูทุกคน และปลุกทุกคนจากการทำสมาธิเรียนรู้อัครเซียน
เวลาผ่านไปเร็วมาก
ทุกคนต่างค่อยๆลืมตาบนใบหน้ามีอารมณ์ที่แตกต่างกันบางคนหดหู่บางคนหวาดหวั่นมีบางคนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ
วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก วิชาเทพเซียนการเปลี่ยนแปลงลำดับที่หนึ่งมีรูปแบบอัครเซียนหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีข้ารู้แจ้งอัครเซียนไปทั้งหมดสิบสองวิถีผู้หยวนกล่าวไว้ว่าขอเพียงรู้แจ้งเท่าเส้นขนถือว่าสอบผ่าน ไม่รู้ว่าข้าจะผ่านการทดสอบหรือไม่
ข้ารู้แจ้งอักขระเซียนไปสิบห้าวิธี
เสียดาย ข้ารู้แจ้งอักขระเซียนเพียงสิบแปดวิถี
ผู้คนที่รู้แจ้งอัครเซียนเพียงสิบกว่าวิถีแต่ละคนต่างมองผู้หยวนอย่างหวั่นเกรงไม่รู้ว่าตัวเองจะผ่านการทดสอบหรือไม่
ข้าเพิ่งจะรู้แจ้งอัคเซียนเพียงสี่วิถี เกรงว่าไม่มีหวังที่จะผ่านการทดสอบ
หมดหวังแล้ว อัครเซียนเหล่านี้ซับซ้อนเกินไป ภายในสามวันข้าไม่อาจรู้แจ้งได้สักวิถีเดียว
ผู้คนที่รู้แจ้งอัครเซียนไม่กี่วิถีรวมถึงผู้ที่ไม่แม้แต่จะเรียนรู้ได้เลยสักวิถี แต่ละคนต่างเศร้าหมองก้มหน้าก้มตาอย่างหดหู่ หงหยุนและเซียวเหยาต่างมองดูจอมยุทธไปรอบๆแต่ละคนมีอารมณ์หมองหม่นก้มหน้าก้มตาอย่างผิดหวังสีหน้าของทั้งสองคนจึงกังวลขึ้นมาเล็กน้อย ถึงแม้ทั้งสองคนจะรู้แจ้งอัครเซียนได้ไม่น้อยแต่ยังไม่ได้ถือครองวิชาเทพเซียนบทนั้นไม่รู้จะผ่านการทดสอบหรือไม่ พวกเขาก็ไม่มีความมั่นใจมากนัก
ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมการรู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ยากมากหรือยังไง ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่
จินเยี่ยนกวาดสายตามองผู้คนที่มีอารมณ์หม่นหมองใบหน้าเผยความมั่นใจผู้คนที่มีความสามารถธรรมดาอย่างนี้ จะคู่ควรกับเคล็ดลับเซียนแห่งโชคชะตาดวงดาวทั้งเจ็ดสิบสองได้อย่างไรกัน
ฮึ มั่นใจอะไรนักหนา พวกข้าไม่ได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้แล้วไง หรือว่าเจ้าทำได้งั้นหรือ
น้ำเสียงที่โอหังของจินเยี่ยนทำให้ทุกคนต่างขมวดคิ้วรูปแบบอัครเซียนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีของวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกลึกล้ำซับซ้อนกว่าอัครเซียนธรรมดาอยู่มากแม้แต่ปรมาจารย์อัครเซียน ยังไม่สามารถเข้าใจแจ่มแจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ได้ทั้งหมดภายในเวลาสามวันอย่างจินเยี่ยนเป็นใครกัน รู้แจ้งอัครเซียนได้ไม่กี่วิธีแล้วยังไงถึงผู่หยวนจะพูดว่ารู้แจ้ง เท่าเส้นขนก็ถือว่าผ่านการทดสอบแล้วแต่ใครจะรู้แล้วว่ารู้แจ้งให้ได้เพียงเท่าเส้นขนจากปากของผู่หยวนจะอยู่ในระดับไหน อย่างเจ้าจินเยี่ยนแค่รู้แจ้งอัครเซียนได้หลายวิถีแน่นอนแล้วหรือที่จะผ่านการทดสอบนะ
ฮือเฮือถึงแม้ข้าจินเยี่ยนจะไม่ได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ แต่ข้ารู้แจ้งอัครเซียนถึงแปดสิบเอ็ดวิถี หากข้าไม่ผ่านการทดสอบพวกเจ้าก็หมดหวังเช่นกัน
จินเยี่ยนพูดอย่างหยิ่งผยองภายในเวลาสามวันรู้แจ้งอัครเซียนถึงแปดสิบเอ็ดวิถีจินเยี่ยนจึงมั่นใจในตัวเองอย่างมาก ความสำเร็จของเขาห่างไกลเกินกว่าผู้คนเหล่านี้มาก
จินเยี่ยนรู้แจ้งอัครเซียนถึงแปดสิบเอ็ดวิถีเลยอย่างนั้นหรือ
เมื่อได้ยินทุกคนต่างสูดลมหายใจเข้าจินเยี่ยนรู้แจ้งอัครเซียนมากกว่าพวกเขามาก ถึงแม้บางคนจะไม่พอใจต่อท่าทีที่โอหังของจินเยี่ยนแต่จะไม่ยอมรับก็ไม่ได้พรสวรรค์ของจินเยี่ยนแข็งแกร่งมากจริงๆสมแล้วที่เป็นอัจฉริยะแห่งเมืองหนิง หลินจือเหยียนที่นั่งทำสมาธิอยู่ข้างๆเย่เหวยขนตาที่ดำงอนขยับเล็กน้อยแล้วค่อยๆลืมตา ดวงตาคู่งามที่มีประกายแสงสีม่วงเผยอารมณ์ที่ผิดหวัง
เฮ้อ สุดท้ายก็ไม่ได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก
หลินจือเหยียนถอนหายใจเบาๆถึงแม้นางจะรู้แจ้งอัครเซียนไปแล้วถึงหนึ่งร้อยแปดวิถีแต่ไม่ได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนทั้งบทนางจึงไม่ดีใจ หลินจือเหยียนไม่เหมือนกับจินเยี่ยนที่รู้แจ้งเพียงแปดสิบเอ็ดวิถีก็โม้โอ้อวด มูลค่าของวิชาเทพเซียนประเภทเพิ่มภูมิพลังไม่อาจประเมินได้ หากสามารถรู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ถึงจะไม่ได้มรดกของจักรพรรดิปิงก็ถือว่ามาไม่เสียเปล่า แต่ที่น่าเสียดายคือหลินจือเหยียนก็ไม่ได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนทั้งบท
หืม เสี่ยวเหวยยังไม่ตื่นขึ้นมาอีกหรือเนี่ย
หลินจือเหยียนมองเย่เหวยที่นั่งทำสมาธิอยู่ข้างๆเห็นว่าเย่เหวยยังคงปิดตานั่งอยู่ในห้วงแห่งการเรียนรู้
การหยั่งรู้ทางวิญญาณของเสี่ยวเหวย แข็งแกร่งเกินกว่าคนทั่วไป ทั้งยังแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์อัครเซียนธรรมดาทั่วๆไป ความสอดคล้องกับอัครเซียนก็ไปถึงระดับไอสวรรค์ ในจำนวนผู้คนเหล่านี้ หากจะมีคนที่รู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ จะต้องเป็นเสี่ยวเหวยอย่างไม่ต้องสงสัย
หลินจือเหยียนมองตรงไปที่เย่เหวย ในดวงตามีแสงสีม่วงประกาย ในใจเต็มไปด้วยความหวัง หวังว่าเย่เหวยจะสามารถรู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ สายตาของจินเยี่ยนจ้องมองไปที่ร่างของหลินจือเหยียน ในจำนวนผู้คนเหล่านี้ มีหลินจือเหยียนที่มีคุณสมบัติพอๆกับเขา ที่จะแย่งชิงมรดกของจักรพรรดิปิง เขาเกรงกลัวต่อหลินจือเหยียนอย่างมาก
เริ่มการทดสอบ
ผู้หยวนไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ แล้วจ้องมองทุกคนที่มีสีหน้าแตกต่างกัน เขาโบกมือเบาๆพริบตานั้นเสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียวฉายแสงลงมา วิงวิงวิง เสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียว มีอัครเซียนแต่ละวิถีวิบวับ ในสายตาที่ตกใจของทุกคน ปรากฏร่างรูปลักษณ์คนครึ่งร่างข้างๆของทุกคน ในร่างกายแสงรูปลักษณ์คน มีอัครเซียนหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีที่มืดสนิทไร้แสงสว่าง
นำฝ่ามือของพวกเจ้า ประทับลงบนร่างแสงรูปลักษณ์คน พวกเจ้ารู้แจ้งอัครเซียนเท่าไหร่ อัครเซียนมืดมิดที่อยู่ภายใน ของร่างแสงรูปลักษณ์คนจะแสงตามนั้น
ผู้หยวนชี้ไปที่เงาแสงรูปลักษณ์คน แล้วพูดเสียงดัง
ท่านผู้อาวุโสต้องรู้แจ้งอัครเซียนกี่วิถีจึงจะผ่านการทดสอบอย่างนั้นหรือ
ผู้คนที่มองร่างแสงรูปลักษณ์คน ต่างก็ลังเลใจแล้วเงยหน้ามองผู้หยวน ถามอย่างเกรงกลัว
รอให้ผลการทดสอบออกมาก่อนข้าจะบอกพวกเจ้าเอง
น้ำเสียงที่เรียบง่ายของผู้หยวนแฝงไปด้วยการรอคอย สายตามองไปที่เย่เหวยอย่างไม่รู้ตัว ถึงแม้เย่เหวยจะเป็นเพียงผู้ฝึกตนแต่ผู้หยวนกลับรับรู้ถึงลมปราณเร้นลับที่ออกมาจากร่างของเย่เหวย
สามร้อยกว่าปีแล้ว ไม่รู้ว่าผู้คนเหล่านี้จะมีผู้ที่รู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้หรือไม่ วันคืนที่โดดเดี่ยวและน่าเบื่อกว่าสามร้อยปี มันนานแสนนานจริงๆ
ผู้หยวนมองผู้คนรอบๆบ่นพึมพำกับตัวเองสายตาสับสนวุ่นวาย แล้วร่างกายดูสลัวลง
ข้าขอลองก่อน
จินเยี่ยนรอไม่ไหวจึงเดินไปทางร่างแสงรูปลักษณ์คน เขาเดินไปด้านหน้าร่างแสงรูปลักษณ์คนอย่างมั่นใจ ยกมือขึ้นแล้วประทับลงไปบนร่างนั้น วิงวิงวิง พอฝ่ามือประทับลงไปบนร่างแสงรูปลักษณ์คน พลังที่ลึกลับไหลตามฝ่ามือของจินเยี่ยน จากนั้นก็เอ่อล้นเข้าสู่สมองของจินเยี่ยน พริบตานั้นภายในร่างแสงรูปลักษณ์คน ที่มีอัครเซียนเมื่อสลัวทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถี ได้ประตูแสงสว่างสีฟ้าประกายเขียวขึ้นมาแปดสิบเอ็ดวิถี มันคืออัครเซียนที่จินเยี่ยนรู้แจ้ง
อัครเซียนแปดสิบเอ็ดวิถีงั้นหรือ ไม่เลว คนต่อไป
ผู้หยวนพยักหน้าอย่างพอใจ ภายในสามวันรู้แจ้งอัครเซียนแปดสิบเอ็ดวิถี หากมีเวลาที่เพียงพอ เจ้าหนุ่มนี่จะต้องมีความหวัง ที่จะถือครองวิชาเทพเซียนบทนี้ได้
อัครเซียนสามวิถีงั้นหรือ คนต่อไป คนต่อไป คนต่อไป
ผู้คนเดินไปข้างหน้าทีละคนทีละคน ในจำนวนจอมยุทธหลายร้อยคน มีเพียงจินเยี่ยนที่รู้แจ้งอัครเซียนถึงแปดสิบเอ็ดวิถี อย่างหงหยุนและเซลหยาวรู้แจ้งอัครเซียนเพียงเจ็ดสิบสองวิถีและเจ็ดสิบห้าวิถีเท่านั้น ตอนนี้เหลือเพียงเย่เหวยและหลินจือเหยียนเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังไม่ได้ทดสอบ
อ่าอัครเซียนลำดับที่ แปดสิบเอ็ด เป็นขั้นอันตราย หากภายในสามวันสามารถรู้แจ้งอัครเซียน แปดสิบเอ็ด วิถี จะมีความหวังที่จะถือครองวิชาเทพเซียนบทนี้ หากภายในสามวันไม่สามารถรู้แจ้งอัครเซียนได้ถึง แปดสิบเอ็ด วิถี ก็ไม่มีความหวังที่จะรู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทนี้ได้ตลอดไป
ผู้หยวนพูดอย่างอ่อนแรง เมื่อได้ยินคำพูดของผู้หยวน สายตาของจินเยี่ยนมีแสงแห่งความมั่นอกมั่นใจ แต่สายตาของฮงหยุนและเซียวเหยาดูหมองหม่น ในตอนที่เริ่มการทดสอบ เย่เหวยรู้สึกตัวจากการเรียนรู้และลืมตาขึ้นมา เมื่อมองผลการทดสอบของผู้คน เย่เหวยจึงคิดอย่างแปลกใจ หรือการทำความเข้าใจกับวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก มันจะยากมากขนาดนั้นหรือ เขาไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำอัครเซียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถี มีหลายวิถีที่เข้าใจได้ง่าย ในส่วนที่ง่ายน่าจะสามารถเข้าใจได้หมด แล้วเหตุใดผู้คนเหล่านี้จึงรู้แจ้งอัครเซียนได้แค่ไม่กี่วิถีกันล่ะ หากตอนนี้จินเยี่ยนรับรู้ความคิดของเย่เหวย ไม่รู้ว่าจะแสดงออกมายังไง เกรงว่าคงจะโมโหจนกระอักเลือด เขาลงแรงไปไม่น้อย แต่กลับเข้าใจอัครเซียนเพียง แปดสิบเอ็ด วิถีเท่านั้น ผู้หยวนหัวเราะเบาๆ
พรสวรรค์ของพวกเจ้าสามารถเข้าใจได้ถึง แปดสิบเอ็ด วิถี ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว นึกถึงจักรพรรดิปิงที่พรสวรรค์เพิ่งจะเปล่งประกาย ภายในสามวันเขารู้แจ้งอัครเซียนได้เพียง หนึ่งร้อยแปด วิถีเท่านั้น จากนั้นก็ใช้ความสามารถที่เรียนรู้มาทำให้โลกต้องตกตะลึง ในเวลาครึ่งปีเขาสามารถถือครองวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกได้สำเร็จ เมื่อถือครองวิชาเทพเซียนบทนี้ จักรพรรดิปิงจึงได้เริ่มต้นจากตอนนั้นเป็นพื้นฐานต่อจากนั้นค่อยๆก้าวไปสู่ในจุดที่สูงขึ้น แต่ละก้าวแต่ละก้าว จนกลายเป็นผู้แข็งแกร่งแห่งราชวงศ์โจเสิน
ผู้หยวนมองผู้คนเบื้องล่างที่มีท่าทางกังวล สายตาปรากฏความทรงจำในช่วงเวลาที่ยาวนานนั้น
ที่แท้จักรพรรดิปิงเข้าใจอัครเซียนเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดวิถีเท่านั้น
เมื่อได้ยินคำพูดของผู้หยวน จินเยี่ยนยิ่งรู้สึกดีใจ คิดดูแล้วอัครเซียนที่เขาเข้าใจทั้ง แปดสิบเอ็ด วิถี ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว
หนึ่งร้อยแปด วิถีก็เป็นอีกขั้นที่อันตราย แค่เข้าใจอัครเซียนได้ หนึ่งร้อยแปด วิถีในสามวัน ก็จะสามารถถือครองวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกได้
ผู้หยวนพูดต่อ
คนต่อไป
หลังจากที่ลังเลเล็กน้อย สายตาของผู้หยวนจ้องมองที่ร่างของหลินจือเหยียนและเย่เหวย ในใจคิดว่า หากทั้งสองคนนี้ไม่ได้ละก็ เขาจำต้องอบรมบ่มเพาะจินเยี่ยมผู้นั้น ถึงแม้ความหวังจะเลือนลาง แต่ก็ดีกว่าสิ้นหวัง เขาต้องยืดเวลาการสืบทอดมรดกของจักรพรรดิปิงออกไป ตอนที่ เก้าสิบหก การเปลี่ยนแปลงที่สอง
นอกจากข้าจินเยี่ยนผู้นี้ หงหยุนและเซียวหยาว รู้แจ้งอักขระเซียนได้เยอะที่สุด ก็แค่เพียง เจ็ดสิบสอง วิถีและ เจ็ดสิบห้า วิถีเท่านั้น อีกทั้งอักขระเซียนวิถีที่ แปดสิบเอ็ด เป็นจุดสำคัญที่ยากที่สุดในการทำความเข้าใจ การรู้แจ้งอักขระเซียนวิถีนี้ทำให้ข้าเสียเวลาไปถึงหนึ่งวัน พวกนั้นไม่ใช่ระดับเดียวกับข้า หากจะมีผู้ที่ผ่านการทดสอบจะต้องเป็นข้าแน่นอน
จินเยี่ยนใจเต้นตึกตัก ยากนักที่จะสงบได้
เป็นคนจากตระกูลนั้นแล้วอย่างไรเล่า นางผู้นั้นก็ไม่ใช่คนตระกูลหลัก ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าข้า ที่ข้าสามารถรู้แจ้งได้ถึง แปดสิบเอ็ด วิถี เป็นเพราะว่าข้ามีพรสวรรค์ที่จะได้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน ท่านอาจารย์เคยพูดไว้ว่าอีกครึ่งปี ข้าจะสามารถเข้ารับการทดสอบของปรมาจารย์อัครเซียนได้
จินเยี่ยนเชื่อมั่นในพรสวรรค์ของตัวเองอย่างมาก จินเยี่ยนมีพรสวรรค์ที่จะได้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจินเยี่ยน นอกจากจินเยี่ยนและท่านอาจารย์ผู้ลึกลับของเขาที่รู้ แม้แต่คนในตระกูลจินก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้
เสี่ยวเหวย การรู้แจ้งของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
หลินจือเหยียนถามเบาๆอย่างมีความหวัง
พี่จือเหยียนลองทดสอบก่อนเถอะ
เย่เหวยพูดด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจในตัวเอง
อืมได้
หลินจือเหยียนพยักหน้า แล้วเดินไปทางร่างแสงรูปลักษณ์คน ด้วยท่าทางที่ดูสง่างาม ทำให้ผู้คนรู้สึกชื่นชมอย่างเสียไม่ได้
คนจากตระกูลนั้น
ตามย่างก้าวของหลินจือเหยียนที่เดินไปทางร่างแสงรูปลักษณ์คน สายตาของทุกคนต่างบรรจบที่ร่างของหลินจือเหยียน แม่นางผู้ลึกลับมีรูปกายที่เลอโฉม และพลังที่น่าตกใจ ทำให้ผู้คนต่างจ้องมองด้วยความนับถือจากใจ จะมากกว่าจินเยี่ยนหรือไม่ ไม่รู้ว่านางจะรู้แจ้งอัครเซียนไปเท่าไหร่
ขนาดโม่หยายังไม่ใช่คู่มือของนาง นางจะต้องรู้แจ้งเกินกว่าที่จินเยี่ยนทำไว้แน่
หากให้จินเยี่ยนได้มรดกของจักรพรรดิปิงไปแล้วก็ ให้หลินจือเหยียนได้ไปยังจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่ทุกคนคิด สายตาของจินเยี่ยนจ้องมองหลินจือเหยียนอย่างไม่กระพริบ ในจำนวนผู้คนเหล่านี้หลินจือเหยียนเป็นเพียงคนเดียว ที่ทำให้เขาพึงระวัง อย่างเย่เหวยที่อยู่ข้างๆไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาหรอก หลินจือเหยียนอารมณ์เฉยเมย บนใบหน้าไม่ได้เผยความรู้สึกอะไรออกมาเลย นางย่างก้าวไปด้านหน้า และไปยืนด้านหน้าของร่างแสงรูปลักษณ์คน มือเรียวยาวยกขึ้นมา แขนเสื้อจากไหมสีม่วงอ่อนๆไหลลงไปที่ข้อมือ จากนั้นก็ใช้มือวางลงไปบนร่างแรงรูปลักษณ์คน วิงวิงวิง หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่ อัครเซียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถี ที่มืดสลัวภายในร่างแสงรูปลักษณ์คน ประตูแสงสีฟ้าประกายเขียวที่เจิดจ้า หนึ่งวิถี สองวิถี ผ่านไปสักพัก อัครเซียนทั้ง หนึ่งร้อยแปด วิถีได้ส่องสว่างขึ้น
อัครเซียนหนึ่งร้อยแปดวิถี
เมื่อจ้องมองแสงสีฟ้าประกายเขียวที่ปะทุขึ้นในร่างแสงรูปลักษณ์คน ทุกคนจึงตกตะลึง
อัครเซียนหนึ่งร้อยแปดวิถี แข็งแกร่งมาก เยอะกว่าเจ้าจินเยี่ยนมากนัก
หลังจากที่ตกตะลึงไปชั่วครู่ ทุกคนต่างกลืนน้ำลายอย่างเสียไม่ได้ จากนั้นจึงมองจินเยี่ยนที่มีสีหน้าแข็งกร้าว ตอนแรกพวกเขาคิดว่าพรสวรรค์ของจินเยี่ยนยอดเยี่ยมแล้ว แต่ไม่คิดว่าหลินจือเหยียนจะรู้แจ้งได้ถึง หนึ่งร้อยแปด วิถี
สวรรค์หนึ่งร้อยแปดวิถีงั้นหรือ จักรพรรดิปิงในตอนนั้นก็รู้แจ้งได้เพียงหนึ่งร้อยแปดวิถี แม่นางผู้นี้มีพรสวรรค์เหมือนกับจักรพรรดิปิงงั้นหรือ
สายตาของทุกคนที่มองหลินจือเหยียนซับซ้อนมาก ทั้งอิจฉา ทั้งริษยา ทั้งชื่นชม และมีความเคารพเล็กน้อย อีกหลายสิบปีข้างหน้า ราชวงศ์โจวเซินที่ยิ่งใหญ่ จะถือกำเนิด ผู้ก้าวข้ามคำว่าแข็งแกร่งเฉกเช่นเดียวกับจักรพรรดิปิง ดังนั้น ความตื่นตระหนกในใจของพวกเขาจึงคาดเดาได้ พลังที่เกินขอบเขตของจักรพรรดิปิง ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถจินตนาการได้
ปะปะเป็นไปได้อย่างไรกัน
จินเยี่ยนเบิกตาโพลงส่องร่างแสงรูปลักษณ์คน ที่ประตูแสงเจิดจ้าอยู่ด้านใน ใบหน้าที่แข็งกร้าวเผยความตกตะลึงที่ไม่อยากจะเชื่อ การหยั่งรู้ทางวิญญาณของตัวเองเกินกว่าคนอื่น มีความหวังที่จะได้กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน แต่ตัวเองรู้แจ้งอัครเซียนได้เพียง แปดสิบเอ็ด วิถี อีกอย่างจินเยี่ยนรู้ซึ้งดีว่าอัครเซียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถี ยิ่งวิถีที่มากขึ้นความยากก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อัครเซียนวิถีที่ แปดสิบสอง ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าอัครเซียนวิถีที่ แปดสิบเอ็ด หลินจือเหยียนสามารถใช้เวลาสั้นๆ ภายในสามวันรู้แจ้งอัครเซียนถึง หนึ่งร้อยแปด วิถี สายตาของผู้หยวนจ้องที่ร่างของหลินจือเหยียน ในดวงตาที่สับสนนั้นเกิดประกายแสงขึ้น พรสวรรค์ของหลินจือเหยียนไม่ได้ไปกว่าจักรพรรดิปิงในตอนนั้นเลย
ไม่เลวไม่เลว เจ้าผ่านการทดสอบ
ผู้หยวนพูดอย่างชื่นชม เขารอคอยมานาน สามร้อย ปี ไม่คิดว่าเขาจะค้นพบอัจฉริยะเฉกเช่นเดียวกับจักรพรรดิปิง การทดสอบยังไม่เสร็จสิ้น ผู้หยวนก็ประกาศออกไปแล้ว ว่าหลินจือเหยียนผ่านการทดสอบ เป็นการเลือกปฏิบัติที่เกินกว่าของจินเยี่ยนมาก จินเยี่ยนที่อยู่ข้างๆริษยาจนจะคลุ้มคลั่ง นั่นเป็นมรดกเพียงหนึ่งเดียวของจักรพรรดิปิง หากเสียโอกาสนี้ไป จินเยี่ยนจะยินยอมได้อย่างไร
คนต่อไป
ผู้หยวนก้มลงมองเย่เหวยแล้วพูดต่อ เย่เหวยเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ถึงตาเจ้าหนูนั่นแล้ว
ตามเสียงของผู้หยวนที่ดังขึ้นในหู ทุกคนต่างจ้องมองเย่เหวยอย่างไม่ได้นัดหมาย ไม่รู้ว่าเย่เหวยเข้าใจอัครเซียนไปมากเพียงใด แต่อยากจะให้เยอะกว่าแม่นางผู้งดงามนั้น คงเป็นเรื่องที่ยากเกินไป ไม่รู้ว่าจะเกินกว่าจินเยี่ยนไหม ในใจของพวกเขาต่างคาดหวัง เย่เหวยค่อยๆลุกขึ้น ภายใต้การจ้องมองของทุกคน จึงเดินอย่างมั่นคงไปทางร่างแสงรูปลักษณ์คน
เจ้าหนูนั่น
จินเยี่ยนมองเย่เหวยที่ค่อยๆเดินเยื้องย่างไปทางร่างแสงในรูปลักษณ์คนดวงตาจึงเย็นชา ในหัวปรากฏภาพที่เย่เหวยนำผู้คนมาขัดขวางตัวเอง
ฮือ ไอ้ขยะผู้ฝึกตน ขายหน้าเปล่าๆ
จินเยี่ยนสถบการพัฒนาของเย่เหวยอ่อนแอมาก ก่อนหน้านี้ยังกล้ามาต่อต้านเขา โดยพึ่งพาขดม้วนเซียนระดับกลาง ไม่มีพลังในการทำความเข้าใจที่โดดเด่น ก็ไม่มีทางเข้าใจอัครเซียนเหล่านี้ได้ ต้องใช้พลังที่สมบูรณ์ของตัวเองจึงจะทำได้ ณที่นี้มีหลายร้อยคนที่เป็นจอมยุทธมีเพียงเย่เหวยที่เป็นเพียงผู้ฝึกตนในสายตาของจินเยี่ยนเป็นเพียงคนที่ต้องพึ่งพากฎม้วนเสียระดับกลางเท่านั้นไม่เคยอยู่ในสายตาของเขาเลย ในตอนที่ทุกคนกำลังคิดแตกต่างกันไปเย่เหวยมายืนที่ด้านหน้าของร่างแสงรูปลักษณ์คน เข้าพับแขนเสื้อแล้วค่อยๆยกมือขึ้นมาวางลงไปบนร่างแสงรูปลักษณ์คนในเสี้ยววินาทีที่ฝ่ามือของเย่เหวยประทับลงไปบนร่างแสงรูปลักษณ์คน พลังลึกลับได้ไหลไปตามแขนของเย่เหวยแล้วเข้าสู่สมอง วิงวิงวิง หลังจากที่เงียบไปสักพักอัครเซียนที่มืดสลัวภายในร่างแสงรูปลักษณ์คนได้ประทุแสงสีฟ้าเป็นประกายเจิดจ้า แสงสีฟ้าประกายเขียวส่องสว่างเจิดจ้าอย่างมาก ทำให้ทุกคนทนไม่ได้จนต้องหรี่ตาจึงมองอัครเซียนที่ในร่างแสงรูปลักษณ์คนได้ไม่ชัดเจนว่าประทุแสงกี่วิถี ปัง ในตอนที่ทุกคนฝืนกระพริบตาและพยายามที่จะมองให้ชัดเจนว่าส่องสว่างกี่วิถี ทันใดนั้นเกิดเสียงดังไปทั่วทั้งห้องโถงอย่างกระทันหันราวกับฟ้าผ่า จากนั้นสายตาที่งุนงงอย่างสุดขีดของทุกคนจ้องมองไปยังแสงสีฟ้าประกายเขียวที่ครบถ้วนอยู่รอบๆร่างกายของร่างแสงรูปลักษณ์คน แล้วรวมกันเป็นวงแหวนสีฟ้าประกายเขียวบนหัวของร่างแสงรูปลักษณ์คน
หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถี
ในตอนนี้ทุกคนต่างมองเห็นชัดเจนหลังจากที่ทุกคนเห็นอัครเซียน ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีภายในร่างแสงรูปลักษณ์คนส่องสว่างทั้งหมด ตาของแต่ละคนจึงแทบจะถลนบนใบหน้ามีความสับสนงุนงงที่ไม่อยากจะเชื่อตกใจถึงขีดสุด อัครเซียนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีส่องสว่างทั้งหมด
ไม่เป็นไปไม่ได้ จะต้องผิดพลาดตรงไหนแน่ๆ จะเป็นไปได้อย่างไร ที่อัครเซียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถีจะส่องสว่างทั้งหมด ในเวลาเพียงสามวัน แม้แต่ปรมาจารย์อัครเซียนยังไม่สามารถเข้าใจอัครเซียนพิเศษ ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถีได้ เขาเป็นแค่ขยะผู้ฝึกตนเท่านั้น จะทำเรื่องที่แม้แต่ปรมาจารย์อัครเซียนทำไม่ได้ได้อย่างไรกัน
จินเยี่ยนจ้องมองอัครเซียนที่สองแสงสีฟ้าประกายเขียวเจิดจ้าทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถี หน้าดำคร่ำเครียดเส้นเลือดผุดที่คอราวกับว่าทุกคนกำลังฝันไป เมื่อเห็นภาพนี้ดวงตาของหลินจือเหยียนมีประกายแสงที่งดงามเป็นพิเศษการหยั่งรู้ทางวิญญาณของเย่เหวยไม่ได้ไปกว่าปรมาจารย์อัครเซียนทั่วไปอีกทั้งความสอดคล้องกับอัครเซียนยังอยู่ในระดับไอสวรรค์ที่มีในตำนาน สามารถถือครองวิชาเทพเซียนบทนี้ได้ในสามวันถือว่าสมเหตุสมผล เมื่อเห็นเย่เหวยที่ยืนตรงราวปากกาอยู่เบื้องหน้าด้วยพรสวรรค์และสภาวะจิตใจไม่ช้าก็เร็วที่จะได้ไปยืนอยู่จุดสูงสุดแล้วเปล่งประกายรุ่งโรจน์ในใจของนางอวยพรเย่เหวยอย่างเงียบๆ
อัครเซียนหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถี เจ้าหนูนี่ถือครองวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว
แม้แต่ผู่หยวนยังยินดีอย่างเสียไม่ได้ เวลาเพียงแค่สามวันแต่สามารถถือครองวิชาเทพเซียนได้พรสวรรค์นี้แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิปิงอย่างมาก ผู้หยวนมองเย่เหวยในใจเต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างมากตัวเองเป็นผู้แข็งแกร่งเมื่อสามร้อยปีก่อนเป็นข้ารับใช้ของจักรพรรดิปิง ทั้งชีวิตพบเจออัจฉริยะที่มีความสามารถโดดเด่นจนน่าประหลาดใจมากมายแต่ไม่มีผู้ใดที่จะเก่งเกินกว่าเย่เหวย
เจ้าหนู เจ้ามีชื่อว่าอะ
ในตอนที่ผู่หยวนกำลังจะถามว่าเย่เหวยชื่ออะไรเขาก็ละสายตาในทันที อารมณ์บนใบหน้าเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ราวกับมองเห็นเรื่องที่ไม่อาจจินตนาการได้ สายตาที่ตกอกตกใจของผู่หยวนมองไปเห็นเพียงเย่เหวยที่ยังยืนอยู่เบื้องหน้าของร่างแสงรูปลักษณ์คนมือของเขายังคงประทับอยู่บนร่างแสงรูปลักษณ์คน วิงวิงวิง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เย่เหวยหลับตาลงคิ้วกระตุกเล็กน้อย พลังเนียนเอ่อล้นที่ฝ่ามือพรั่งพรูเข้าไปในร่างแสงรูปลักษณ์คน พลังเนียนของเย่เหวย ราวกับเป็นมือขนาดใหญ่ที่ไร้รูปร่างมือหนึ่งมือใหญ่ไร้รูปร่างนี้คว้าอัครเซียนที่อยู่ภายในร่างแสงรูปลักษณ์คนแล้วเปลี่ยนแปลงแก้ไขรูปแบบอัครเซียนที่อยู่ภายในของร่างแสงรูปลักษณ์คน ตามการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของอัครเซียนในร่างแสงรูปลักษณ์คน วงแหวนสีฟ้าประกายเขียวที่หมุนอยู่บนหัวร่างแสงรูปลักษณ์คนได้ประตุ แสงสีฟ้าประกายเขียวขึ้นมาอีกครั้ง แสงสีฟ้าประกายเขียวส่องสว่างมากขึ้นราวกับจะกลายเป็นแก่นแท้เย่เหวยและร่างแสงรูปลักษณ์คนถูกแสงสีฟ้าประกายเขียวห่อหุ้มไว้ เปรี้ยง ทันใดนั้นเกิดเสียงดังขึ้นเข้าหูของทุกคนราวกับเสียงของฟ้าผ่าด้านบนอากาศของร่างแสงรูปลักษณ์คน ปรากฏแผนที่ดวงดาวที่ลึกลับมีดาวตกแต่ละดวงแต่ละดวงตกลงมาในแผนที่ดวงดาวมีพลังลมปราณที่ล้ำลึกหาได้เปรียบ ราวกับทุกคนถูกย้ายไปยังท้องนภาแห่งดวงดาวอันกว้างใหญ่
ปะปะเป็นเป็นไปได้อย่างไรกัน
ทุกคนต่างเงยหน้ามองแผนที่ดวงดาวกลางอากาศ พลังที่เร้นลับและลึกล้ำ ทำให้พวกเขาแทบจะถวายใจจงรักภักดี ในตอนนี้เย่เหวยค่อยๆลืมตาขึ้นมองร่างแสงรูปลักษณ์คนแล้วค่อยๆดึงฝ่ามือกลับ
ในที่สุดก็ทำได้
เย่เหวยมองดวงดาวเร้นลับที่อยู่ด้านบนอากาศของร่างแสงรูปลักษณ์คน รวมถึงวงแหวนสีฟ้าประกายเขียวทั้งสองวงที่อยู่บนหัวของร่างแสงรูปลักษณ์คนใบหน้าเล็กๆไร้เดียงสาเผยรอยยิ้มที่สดใส หลินจือเหยียนจินเยี่ยนและคนอื่นๆไม่เคยคิดเลยว่าเย่เหวยใช้เวลาเพียงวันเดียวในการเรียนรู้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกหนึ่งการเปลี่ยนแปลง เวลาที่เหลืออีกสองวันเย่เหวยใช้เวลาไปกับการทดลองทำให้วิชาเทพเซียนบทนี้สมบูรณ์ถึงแม้จะมีพัฒนาการเล็กน้อยแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีจนถึงเมื่อครู่ที่เย่เหวยวางมือบนร่างแสงรูปลักษณ์คนแล้วรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของอัครเซียน ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีจนในที่สุดก็ทำสำเร็จ จบตอนที่ เก้าสิบหก โปรดติดตามตอนต่อไป